สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถไฟฟ้า รถเป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถจักรยานไฟฟ้าเนาะอีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าใช้แล้วก็แบบว่าอเนกประสงค์มากๆเลย มาดูกับรุ่นนี้ครับ
Wow.
เป็นรถจักรยานไฟฟ้า JNT ชื่อรุ่นนะครับ A สองพัน รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยเอ่อเรื่องสเปคต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สเปครถของเขาเนี่ยจะเป็นให้มากับมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นมอเตอร์มอเตอร์ขับหลังนะครับ เป็นฮับมอเตอร์ขับหลัง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็เป็นให้แบตเตอรี่ชุดชุดชุดแบตเตอรี่ตะกั่วกรด หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ได้เป็น หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แล้วก็ได้ได้มาเป็นกับดิสเบรกหน้าหลัง ตัวนี้จะเป็นได้กับดิสเบรกหน้าหลัง แล้วก็เป็นยางเป็นขนาดล้อขนาดล้อขนาด สิบ นิ้ว แล้วก็ยาง สามจุดศูนย์ศูนย์ขีดสิบ ซึ่งคันเนี้ยทำทำแล้วก็ดีไซน์ออกแบบมาเพื่อใช้เป็นรถจักรยานไฟฟ้าเพื่อแบบบรรทุกของหรือว่าส่งของใกล้ๆบ้านหรือว่าในในซอยในอะไรอย่างนี้นะครับ แบบว่าเราแบบมีอาจจะอันเนี้ยเราตรงเนี้ยอาจจะทำเป็นตะกร้าขึ้นมา เพราะตรงเนี้ยขนาดใหญ่มากๆนะครับ อันนี้อาจจะทำทำเป็นตะกร้าขึ้นมา แล้วก็ใส่อะไรต่างๆเนาะบางบางลูกค้าลูกค้าบางท่านก็เอาไปใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับร้านซักรีดอะเนาะในหมู่บ้านแล้วก็เอาตะกร้าตะกร้าซักรีดขึ้นมา แล้วก็ผ้าไปส่งลูกค้าเงี้ยครับบางคนก็เป็นเป็นแบบเอาเป็นกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าส่งของอะครับ แล้วก็ใส่พวกพวกน้ำพวกข้าวเงี้ยครับแบบว่าส่งตามหมู่บ้านใกล้ๆ คืออย่างคันเนี้ยสเปคคันเนี้ยหกสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ย บอกกันเลยว่าระยะทางที่ใช้ได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโล ห้าสิบ กิโลถึง หกสิบ กิโลได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก น้ำหนักของการบรรทุกแล้วก็ความเร็วที่เราใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอก detail ต่างๆของรถเพิ่มขึ้นมาอีก มา มาดูด้านหน้าตรงนี้กันว่าคันนี้ทำอะไรได้บ้าง เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเป็นดิสเบรกน้ำมัน เป็นดิสเบรกน้ำมันคือ ถามว่าทำไมต้องเป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับของรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ จริงๆดิสเบรกหน้าก็เพียงพอแล้ว ถามว่าทำไมต้องเป็นเป็นหน้าหลังเลย เพราะว่าการที่เราบรรทุกของหนักเนี่ยครับ ถ้าเราถ้าเป็นดรัมเบรกเนี่ยมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่ มันจะเบรกเบรกก็มันจะไหล พอเป็นดิสเบรกหน้าหลังเนี่ย คือเรื่องของการเบรกก็จะก็จะดีขึ้นนะครับ โอเค มา มาดูด้านนี้กัน คือตัวเนี้ยเขาจะให้มา ตัวเนี้ยจะเป็นคันความเร็วนะครับ ความเร็วโหมด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเขาจะเป็นการล็อกล็อก speed อย่างอย่างโหมดที่หนึ่งเนี่ยความเร็วประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสองเนี่ยประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ ส่วนเกียร์สามเนี่ยโหมดความเร็วที่สามเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ บวกบวกขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้า ตัวนี้เปิดปิดไฟหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา อันนี้เป็นแตรนะครับ ส่วนหน้าจอ หน้าจอนี่เป็นหน้าจอดิจิตอล พอดีแดดมันแรงนิดนึง หน้าจอดิจิตอลเนี่ยเขาจะบอกอ่าความเร็ว ระยะทาง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ไฟ ไฟสูงต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ โอเค มา เรามาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าตัวเนี้ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย เป็นดิสเบรกน้ำมัน โช้คหน้าก็เป็นโช้คน้ำมันนะครับ ถามว่าคันนี้แต่งได้ไหม ก็แต่งได้นะ จะเปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนจานดิสเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มเบรกก็เปลี่ยนได้ แต่นี่คือเดิมๆที่เขาให้มาเนาะ ก็คือเนี่ยครับ ยางขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ขีดสิบ เป็นยางใหญ่นะครับตัวเนี้ย ยางใหญ่แบบเพื่อรองรับน้ำหนักของการบรรทุก ส่วนเนี่ยเป็นไฟหน้า ก็เป็นไฟหน้าตัวนี้เป็นดีไซน์ล้ำสมัยเนาะ คือเขาเขาทำมาค่อนข้างแบบ คือมันจะมีรถรถ ที่คันใหญ่กว่านี้อีกรุ่นหนึ่งมันจะหน้าตาคล้ายๆเงี้ย ตัวนี้มันเหมือนเป็นย่อลงมา มันก็เนี่ยเรื่องของดีไซน์นี่ไฟหน้านี่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตะกร้าหน้าขนาดใหญ่ตัวเนี้ยใหญ่มาก ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าตะกร้าหน้าอันเนี้ยใหญ่มาก ใส่ของได้เยอะเยอะจริง ๆ อันนี้เป็นบังลมบังลมบังไม้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ มาดูด้านนี้กันเวลาเราขับนะครับ มันก็จะมีมีตัววางเท้าให้ด้วย อย่างนี้ตัววางเท้า คือการขับก็จะค่อนข้างสบายขึ้นตัวเนี้ย คือถ้าจากจากแต่ก่อนเป็นรุ่นก่อนนะครับ มันจะไม่มีมันจะไม่มีตัววางเท้า เราต้องขี่อยู่อย่างเงี้ย มันขี่อยู่อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายขี่อย่างเงี้ยมันดูแบบติ๋มๆไงมันดูไม่เท่อะต้องเก๋าๆหน่อยนี่ วางเท้าขี่อย่างเงี้ยสบาย โอเค ก็ถามว่าคันนี้เป็นรถเป็นรถแบบว่า คือเขาทำมาค่อนข้างอเนกประสงค์ เพราะว่า ถ้าแบตหมดเราสามารถปั่นได้ด้วย นี่ ก็ก็ปั่น คือปั่นให้ให้มันกลับบ้านได้อะดีกว่าจูงอะดีกว่าจูงดีกว่าเข็นอะไม่งั้นเหนื่อยแย่เลยครับ ก็เขาก็ทำทำที่ปั่นมาให้ด้วย หรือเพื่อนๆพี่ๆไม่ชอบก็สามารถถอดที่ปั่นออกได้ ถอดโซ่ถอดสเตอร์ออกได้ แต่ตัวนี้เขาทำเผื่อมาไว้แบบว่า ไว้ฉุกเฉินนะครับ โอเค ส่วนล้อหลังมาดูมอเตอร์ล้อหลังกัน มอเตอร์ล้อหลัง ตัวนี้คือ hub motor ล้อหลังนะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกเลย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ จากที่ผมลอง test ขี่แล้วก็ก็โอเคนะ ความเร็วค่อนข้างดี หนึ่ง สอง สาม นี่คือแบบตอบสนองค่อนข้างดี เพราะว่ามันได้เป็น เขาเขาให้มาเป็นแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์กับกล่อง controller เป็นขนาดกล่องควบคุมที่ หกสิบ โวลต์นะครับ หกสิบ โวลต์จะปล่อยกระแสกระแสไฟได้ ชาร์จเต็มจริงๆก็ประมาณ หกสิบ กว่าๆเกือบ เจ็ดสิบ โวลต์ มันก็ค่อนข้างจะปล่อยกระแสไฟได้ได้สูง แล้วก็ทำให้เราขี่ได้เร็วขึ้น หรือถ้าอยากเร็วหรือแรงกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนกล่อง controller ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ล้อหลังกับโช้คก็ โช้คแต่งเรียกว่าโช้คแต่งแล้วกันเนาะทำดีไซน์มาค่อนข้างสวยตัวนี้ต้องบอกว่า sub tank หลอกนะครับ แต่ก็เขาทำดีไซน์มาค่อนข้างสวย มาดูดิสเบรกหลังกัน นี่ตัวนี้ ดิสเบรกหลังเนี่ย อันนี้ให้มากับดิสเบรกหลังเลย ผมว่าพอพอมาเขาให้มาเป็นดิสเบรกหลังเนี่ยสำหรับคนที่สาย modify หรืออยากตกอยากอยากแต่งแรงเนาะ เพราะว่าส่วนมาก hub motor hub motor หลังเนี่ยที่มันที่ขนาดแบบ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์เนี่ยเขาก็จะมาแต่กับดิสเบรกผมว่าก็เป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปแปลงแปลงแปลงปั๊มแปลงอะไรแปลงดิสเนี่ยเขาให้มาแล้วโอเคเลย ส่วนด้านหลัง ด้านหลังที่บอกเนี่ยใหญ่มาก เดี๋ยวผมลองใส่ใส่กล่องล้อให้ดู เตรียมนี่เตรียมกล่องล้อไปแล้ว ดูเนี่ย อันนี้กล่องล้อขนาดใหญ่เลยนะ เราเรายังใส่ได้เลย สมมติว่าเราแบบจะ มันก็สำหรับไว้ขนของครับ แล้วก็เนี่ยเขาทำเป็นสายลงทำมันก็สามารถเกี่ยวเกี่ยวสายลงสายรัดได้ตรงนี้ ผมว่าคุ้มมากๆ บาง พี่ๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็เอาไปใช้ไปใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ส่งเป็น พนักงานส่งของหรือส่งอาหารส่งอะไรเงี้ยเขาก็ใช้แถวบ้านแบบว่า คือใน area ใกล้ๆใกล้ๆที่เราที่เราอยู่ครับประมาณไม่เกินไม่เกินห้าโลสิบโลเนี่ยไปรับของแล้วส่งลูกค้าเนี่ยผมว่าโคตรประหยัด ประหยัดมาก เพราะว่า เพราะว่าเป็นหนึ่งเป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมัน ชาร์จแบตครั้งหนึ่ง ชาร์จแบตครั้งหนึ่งไม่ถึงสิบบาท แล้วก็ ที่คุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ยเขาจะให้มาเป็นแบตแบบกระเป๋าถือ คือสามารถถ้าเราจะจริงจังกับเรื่องการการใช้รถจริง ๆ เลยนะครับ เราก็สามารถเพิ่มแบตอีกชุดหนึ่งก็ได้ เวลาชุดนี้หมด เวลาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เปิดให้ดู พออย่าง อย่างชุดนี้หมด เราสามารถ เราสามารถยกออกไปชาร์จได้เลยเนี่ย เป็นกล่อง เป็นกล่องชาร์จ แล้วก็ดึง ดึงตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ยก ยกออกไปชาร์จได้เลย ตัวนี้เราก็สามารถยก ยกไปชาร์จไว้ แล้วก็ แล้วก็เอาแบตอีกชุดหนึ่งมาใส่ไว้ แล้วเราไปวิ่ง ไปวิ่งของ ไปวิ่งส่งของ ส่งอาหาร ส่งอะไรเงี้ย จะหมดแล้ว เราก็เอาอีกชุดหนึ่งมาใส่กลับคืน ผมว่าก็ เป็น เป็น อีกหนึ่งไอเดียที่สามารถเอาไปใช้ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะครับ <coughs> สำหรับตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยว ผม ลองขี่ให้ดูนิดหน่อย ตรงนี้ รถมันขี่ดีจริง คือคันนี้ขี่ดีจริง เดี๋ยวตั้งแต่การเปิดรถเลย ให้ดูทำไง คือการเปิดรถเนี่ยมีสองวิธี กุญแจเขาจะมีมาให้สองชุดนะครับ เป็นกุญแจรีโมทกับกุญแจแบบเสียบ ถ้าอันเนี้ยวิธีที่หนึ่งเราเราก็เหมือนเสียบรถทั่วไปเลยครับ ก็เสียบกุญแจเปิด เปิดปุ๊บ หน้าจอติดพร้อมใช้งาน อันนี้คือบิดสามารถขี่ไปได้เลย ส่วนวิธีที่สองวิธีที่สองเนี่ยเขาให้มากับรีโมท วิธีที่สองนี่คือเป็นการกดรูปสายฟ้าสองครั้งนะ เป็นการสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจกดสองครั้ง นี่ อันนี้ขี่ได้เลย อย่างเงี้ยหน้าจอพร้อมปุ๊บปิดออกได้เลย เลิกใช้กดปลดล็อก แล้วก็รีโมทสามารถมีสัญญาณการขโมยได้ด้วย ก็คือว่าเรากดกดล็อกนี่เนาะ ปุ๊บ พอกดล็อกปุ๊บ ถ้ามีคนจะมาขยับเขยื้อนหรือโจรกรรมรถเราเนี่ย รถเขาจะดัง ดังแล้วก็ล้อหลังจะล็อกเลยครับ จะเข็นไม่ไป เนี่ย ล้อหลัง ล้อหลังเขาจะล็อกให้เราเข็นไม่ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองขี่วนๆให้ดูแถวนี้ แถวร้าน ผมว่ารถขี่ขี่สนุกขี่ใช้ง่าย แล้วก็อัตราเร่งออกก็ โอเคเลยอะขี่ดีอะ คือเร็วเลยนะตอบสนองได้ค่อนข้างค่อนข้างดีมากแล้วก็การ control ต่างๆของตัวรถผมว่ามันมันมันโอเคอ่ะมันจะไม่เหมือนกับจักรยานแม่บ้านที่เราเห็นกันทั่วไปแบบคันคันเล็กๆเนี้ยอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยคันเล็กๆของจักรยานแม่บ้านอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเป็นคันเล็กแล้วก็มันจะไม่ครอบมันจะไม่อเนกประสงค์ก็คือมันจะใช้งานได้ไม่ค่อยค่อนข้างเยอะถ้าจะเป็นจักรยาน จักรยานไฟฟ้าทั่วไปที่เราเห็นมันจะคันเล็กๆแล้วก็ไว้ขี่จ่ายตลาดใกล้ๆบ้านเนาะอย่างอย่างเนี้ยผมว่าสามารถใช้จริงจังได้เลยนะจริงจังเกี่ยวกับการที่อยากจะมีรถไฟฟ้าติดบ้านไว้เนาะโอเค ก็สำหรับคันนี้นะครับผมว่าก็เหมาะเหมาะกับคนที่เพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะมีรถไฟฟ้า รถจักรยานไฟฟ้าติด ติดไว้บ้านหรือจะเอาไว้ใช้แบบมันก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็เท่ดีตัวเนี้ยเป็นหนึ่งดีไซน์อีกอีกดีไซน์หนึ่งแบบมันค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ครอบคลุมบางทีเราอาจจะ ถอดถ้าเราไม่อยากได้ตัวนั้นอันนี้ใหญ่เราก็สามารถถอดถอดตัวนี้ได้มาใส่เบาะหลังได้ก็คือซ้อนซ้อนได้อย่างนี้นะครับ ผมว่าก็เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเพราะอย่างคันนี้สเปคที่เขาให้มาค่อนข้างดี ดิสเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกหน้าหลังมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แบต หกสิบ โวลต์แล้วก็เป็นแบตขนาดขนาดใหญ่แล้วก็ยกชาร์จได้สามารถยกชาร์จได้ด้วยก็ คุ้มไหมผมว่าก็คุ้มในราคาตัวนี้ทางร้านขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ก็คุ้มนะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าดูได้ทุกสาขาของเรานะครับโอเค ยังไงผมก็ฝากร้าน BBB EVBIKE ไว้ด้วยนะครับเราก็มีด้วยกันที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็สามารถเข้าดูได้ทุกๆสาขาของของทางร้านนะครับแล้วก็คือจะมีรถไฟฟ้าหลากหลายรุ่นมากมายให้ให้พี่เพื่อนๆได้เลือกเลือกใช้กันอย่างคันนี้เรามารีวิวให้ดูว่าคันนี้มันเป็นยังไงอ๋อลืมบอกคันนี้เขาจะมีสีแดงสีดำสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับมีทั้งหมดห้าสีก็สามารถเลือกเข้ามาเลือกชมที่ร้านหรือสนใจอยากสั่งซื้ออยู่ต่างจังหวัดเรามีการบริการส่งเก็บเงินปลายทางก็คือเป็นรถขนส่งของเราในเครือเป็นเป็นคนจัดส่งให้เองนะครับเราไม่ได้ฝากรถแบบไม่ได้ฝากรถรถแบบขนส่งโลจิสติกทั่วไปแล้วไปไปไปส่งนะครับเราเป็นรถขนส่งในเครือของเราโอเค ยังไงก็ฝากร้าน BBB EVBIKE ไว้ด้วยครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาพามาดูเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้ารถสามล้อไฟฟ้าสี่ล้อไฟฟ้าเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่นมากมายยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ